สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับบ่าวจ่อยทุ่งกุลาครับพี่น้องมื้อนี้พามากินข้าวกินปลานำกันเนาะยามมื้อแลงครับ อืม เมนูมื้อนี้มีป่นปลาครับ ส้มผักเสี้ยนแซ่บๆที่ซื้อมาจากตลาดมื้อนั้นล่ะสองถุงอันนี้ถุงสุดที่สองถุงสุดท้ายแล้วครับ <laughs> แล้วก็ผักสดมีบักเขือม่วงนะครับ บักเขือเปราะ นี่ครับ อิหยังบุจำชื่อบ่ได้ผักสะเดา แล้วก็อันนี้ ผักติ้ว แล้วก็ไก่ทอดครับ เอ้อ มะระขี้นก โอ๊ะ <laughs> มามามาครับทุกคนครับ นี่ครับ มีข้าวเหนียวนำครับ มากินข้าวนำกันครับป่นปลากับส้มผักเสี้ยนครับทุกคน อ้ายแซ่บๆนำกันอีกครับมื้อนี้ครับ ส้มผักเสี้ยนนี่ของมักเลยพี่น้องเอ๋ย อืม อืม กำลังดีเลย บ่ทันส้มแรง ป่นปลาครับ ป่นปลาทูซื้อมาจากตลาด เป็น อั่น ปลาทูแห้งมาครับ เพิ่นตำแห้ง บ่าวจ่อยก็มาต้มน้ำร้อนใส่แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกเพิ่ม ผงชูรสเพิ่ม ใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรสคือเขาว่านั่นล่ะ ขาดบ่ได้ อืม อืม ส้มผักเสี้ยนพี่น้องเอ้ย อืม กับบักสองซาวก็แซ่บเด้อ <laughs> ส้มผักเสี้ยนนี่ครับ ตุ้ยกับป่นปลาครับ อืม เขือม่วง อืม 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 ผักหลายหลายครับ มันประโยชน์กับร่างกาย อืม <coughs> อืม ลองแล้ว ส้มผักเสี้ยน คำใหญ่ใหญ่ ตุ้มมันเข้าไป อืม โยนมันเข้าอ่าวไทยบัดทีนี้ <laughs> อืม อืม มะระขี้นกครับ อืม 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 ไข่ลงแล้วยัง มามาครับทุกคนมากินนำกัน แซ่บๆนำกันกับบ่าวจ่อยครับ อืม อืม ก็มันจะได้ไปซื้อไว้อีกบ่ ของเจ้านี่แซ่บขนาดครับ ส้มผักเสี้ยน <coughs> อืม ก้างปลาทู อืม <coughs> มะระก็ขมอำลำดีดี ตุ้ยกันครับ นี่ อืม อืม เข้ากันคักพี่น้องเอ้ย คิดว่าหลายคนก็สิมักคือกันล่ะนี่ ป่นปลากับส้มผักเสี้ยน ผักติ้วส้มส้ม ยอดงามงามครับ โอ้ ถูกฝนเนาะนี่ ถูกฝนงามอยู่แล้ว ครับ อืม อืม บักเขือม่วง อืม หอมดีว่ะ ผักติ้วนี่ อืม ใส่เข้าไป ส้มส้มหอมหอมครับ ผักติ้ว แซ่บดี ใส่ต้มก็แซ่บ อืม อืม แก่หลายก็บ่ค่อยขมปานใด คันหน่วยอ่อนอ่อนมันขมดีอยู่มะระ ครับ อืม อืม ข้าวเหนียว อืม ใส่มันเข้าไปครับ อืม กินข้าวแลงนำกันเด้อทุกคน ไก่ทอด ส้มหอมดีครับ อืม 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 ไปแล้วครับทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปสิยาว <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มากันหลายๆเด้อครับผม ช่องบ่าวจ่อยแห่งเหลี่ยม ทุ่งกุลาร้อยเอ็ดนะครับ ฝากติดตามไปเด้อลูกน้องกัน ลูกหลานทั้งร้อยเอ็ดนะครับทุกคนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อืม